ตีนคือแข็งแรงแท้วะ เอ้ย <laughs> ยกขึ้น มันบ่มี มันน่ะมีแต่ <laughs> โอ้ย มันอีหยังคือมีแต่เหง้าวะ เออ จั่งซั้นไคอยู่นั่น โชว์จักบาดแหน่ หัวใหญ่ก็ได้ <laughs> บ่มีอันหัวใหญ่เลยติอยู่นี่ โอ้ย เสียบเลิก มันเสียบเลิกนี่บ่ดีเด้อ โอ้ย เอาผ่านได้ตัวนั้น แสดงว่านั่นเหง้าใหญ่นั่น เอิบ เออ โอ้ มันหักเบิดเลยน่ะ มันบ่ยั้งเลย ซั่วฮอดรถน่ะ เฮ็ดดีๆ แหน่ คุณลูก ย้อนไปก็หักเบิด ก็บ่มีมันขึ้นรถเท่านั้นเนาะ มันยังหัวใหญ่อยู่ โอเคจ้า ปวดหลัง มีหลังมีแอวอยู่บ่